ถ้าลองย้อนกลับไปในยุคทศวรรษที่ 2010 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยแผนกโทรศัพท์ของโนเกียกำลังประสบปัญหาอย่างหนักภายใต้การนำของ Stephen Elop นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แผนกอื่นๆของโนเกียเนี่ยกลับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับ โดยเฉพาะแผนก Nokia Solutions and Networks ซึ่งเคยเป็นแผนกที่ไม่เคยทำกำไรมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ แต่ในปี 2009 เนี่ยโนเกียได้แต่งตั้ง Rajeev Suri นะครับให้เป็นหัวหน้าแผนกนี้ และภายในปี 2014 เขาสามารถเปลี่ยนให้มันกลายเป็นส่วนของธุรกิจที่ทำกำไรได้อย่างมาก กลายเป็นเสาหลักที่ช่วยพยุงส่วนที่เหลือของโนเกียไว้ในตอนนั้นนะครับ เรื่องราวของการกู้วิกฤตของโนเกียโดย Rajiv Suri เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เขาทำงานกับโนเกียมาตั้งแต่ปี 1990 ได้เห็นมาทุกอย่างนะครับ และสุดท้ายก็ได้รับการแต่งตั้งเป็น CEO คนใหม่ของโนเกียในปี 2014 จากนั้นเขาก็วางแผนฟื้นฟูบริษัททันที มีการปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด มีการปรับลดค่าใช้จ่าย บริษัทก็ถูกสเกลขนาดลงเป็นอย่างมากนะครับ พอดแคสต์ EP นี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องราวจากบทสัมภาษณ์ของชายคนนี้นะครับ Rajiv Suri กับ 5 บทเรียนจากการเกิดใหม่ของโนเกีย เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมาคุย Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องราวบทสัมภาษณ์หนึ่งนะครับพอดีได้ไปรับฟังมาจากช่อง CNBC ซึ่งเป็นการพูดถึงการเข้ามากู้วิกฤตของ Rajiv Suri นะครับอดีต CEO ของโนเกียนะครับตอนนี้ เขาได้งานใหม่แล้วนะครับเป็น CEO ของบริษัท Inmarsat ซึ่งเป็นบริษัทด้านการสื่อสารผ่านดาวเทียมระดับโลกนะครับ เรื่องราวในช่วงนี้ของโนเกียเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็มันให้บทเรียนหลายๆอย่างนะครับในแวดวงธุรกิจโลก เพราะว่าโนเกียเหมือนจะกลับมาไม่ได้แล้วนะครับในตอนนั้น กำลังดิ่งลงเหวอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะภายใต้การนำของ Stephen Elop สุดท้ายเขาก็ขายโนเกียไปให้กับ Microsoft นะครับ ซึ่งถือว่าโอ้โหบริษัทของโนเกียก็ต้องมาหยุดลงในช่วงนั้นนะครับ ในฐานะผู้ผลิตมือถือเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาคุยเรื่องราวที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อย้อน recap เรื่องราวของโนเกียในตอนนั้นนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ในช่วงที่อีลอบทำงานเนี่ยโอ้โห โนเกียประสบปัญหาอย่างหนักนะครับ จนสุดท้ายขายหน่วยธุรกิจผลิตโทรศัพท์มือถือให้กับ Microsoft แล้วก็ไปล้มเหลวกับ Windows Phone ในท้ายที่สุดนะครับ ส่วนตัวของราจีฟเองเนี่ยเขาทำมาทุกอย่างแล้วนะครับที่โนเกีย ตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับที่จะมากู้วิกฤตโนเกียและในปี 2014 เนี่ย ราจีฟก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น CEO คนใหม่ของโนเกียนะครับ ตอนนั้นคำถามที่พุ่งตรงมาที่ตัวเขาก็คือ โนเกียจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะครับ คำตอบเนี่ยมาจากแผนกเดิมๆที่ราจีฟเคยดูแลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขามองว่าโนเกียมีธุรกิจที่แข็งแกร่ง 3 ส่วนก็คือ Network Tiers รวมถึงเทคโนโลยี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราจีฟมองว่าโนเกียก็เป็นหนึ่งในบริษัทซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เขาต้องการบรรลุเป้าหมายในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีสำหรับโลกที่ทุกคนและทุกสิ่งเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับ ราจีฟเป็นคนที่แตกต่างจากอีลอบอย่างสิ้นเชิงนะครับ กลยุทธ์ของเขาเนี่ยไม่ได้โดดเด่นหรือเสี่ยงมากนักนะครับ และบางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่น่าตื่นเต้นเลยนะครับ แต่ แผนของเขาเนี่ยโฟกัสไปที่สิ่งเดียวก็คือเสถียรภาพนะครับ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นของโนเกียอยู่ในระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ พวกเขาจำเป็นต้องสร้างความไว้วางใจกับผู้ถือหุ้นขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยเงินที่ได้จากดีลข้อตกลงกับ Microsoft โนเกียก็ได้ดำเนินการซื้อหุ้นคืนครั้งใหญ่นะครับ ผู้ถือหุ้นได้รับเงินปันผล จำนวนหุ้นของโนเกียในตลาดลดลง และที่สำคัญที่สุดมูลค่าของหุ้นที่มีอยู่เพิ่มขึ้นนะครับ ราจีฟก็คิดดีแล้วนะครับว่าโนเกียเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ในสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง หลังจากความเสียหายจากการร่วมมือกับ Microsoft นะครับ ผู้ถือหุ้นเองก็ต้องมีความเชื่อมั่นในบริษัทอีกครั้ง เพื่อที่เขาเองจะสามารถเริ่มดำเนินการตามแผนที่เหลือของเขาได้ โนเกียก็เริ่มลงทุนในกลยุทธ์ใหม่ของพวกเขานะครับ ในปี 2015 เนี่ยพวกเขาซื้อกิจการ Alcatel-Lucent ด้วยมูลค่า 16,600 ล้านดอลลาร์นะครับ เพราะว่าบริษัทนี้เองเนี่ยเป็นเจ้าของ Bell Labs ซึ่งมีชื่อเสียงและประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาที่มีชื่อเสียงที่สุดในด้านโทรคมนาคมนะครับ โดยเป็นเจ้าของสิทธิบัตรมากกว่า 29,000 รายการ ราจีฟกำลังลงทุนในสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับ เทคโนโลยีใหม่ที่จะสามารถช่วยกู้ธุรกิจของโนเกียได้นะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี 5G นั่นเองนะครับ ตอนนั้นโนเกียกำลังสร้างเครือข่าย 5G ก่อนที่มันจะพร้อมใช้งานเชิงพาณิชย์นะครับ พวกเขาต้องการเป็นผู้บุกเบิก เหมือนกับที่พวกเขาลุยในตลาดโทรศัพท์มือถือในช่วงแรกๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่ได้เห็นตลาดนี้อยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่าพวกเขาต้องแข่งขันกับทั้งหัวเว่ยและอีริคสันนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีเครือข่ายที่ใหญ่กว่า และเป็นผู้เล่นหลักในตลาดนี้มานานแล้วนะครับ แต่แล้วสถานการณ์มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับโนเกียนะครับ เพราะว่า ในปี 2018 หลังจากลงทุนในการวิจัยและพัฒนามาหลายปีเนี่ย โนเกียก็ได้เปิดเผยความก้าวหน้าครั้งใหญ่ของพวกเขานะครับ นั่นก็คือ Reef Shark ชิปคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับ 5G นะครับ มันไม่ใช่ชิป 5G ตัวแรกของพวกเขานะครับ แต่ว่า Reef Shark เนี่ยเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ bandwidth ของมันเนี่ยสามารถพุ่งได้สูงถึง 84 Gigabit per sec นะครับ ซึ่งเร็วกว่าชิป 5G รุ่นก่อนหน้าของพวกเขาถึง 3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ Reef Shark ยังมีขนาดเล็กกว่าถึง 50% และลดการใช้พลังงานลงถึง 40% ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานมากขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นราจีฟก็ทำการปรับเปลี่ยนทิศทางของโนเกียนะครับ โดยเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ตลาดผู้บริโภคไปสู่การให้บริการธุรกิจอื่นๆมากขึ้นนะครับ คือเปลี่ยนจากโมเดล B2C Business to Consumer ไปสู่ B2B Business to Business นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยโนเกียก็เริ่มจัดหาอุปกรณ์ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง AT&T และ Vodafone นะครับ และภายในปี 2020 เนี่ยพวกเขาก็ได้ดีลเชิงพาณิชย์เกี่ยวกับ 5G ถึง 100 ดีลนะครับ ภายในปลายปี 2024 เนี่ยตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 300 ดีลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพวกเขาควบคุมส่วนแบ่งการตลาด 5G 29% นอกประเทศจีน ซึ่งก็ต้องบอกว่าการลงทุนและการปรับโครงสร้างของราจีฟในครั้งนี้เนี่ยมันได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะก่อนการแยกตัวกับ Microsoft เนี่ย รายได้ของพวกเขาลดเหลือต่ำกว่า 6,000 ล้านดอลลาร์ แต่ภายในปี 2022 จากการปรับโครงสร้างของพวกเขาเนี่ยก็ได้เพิ่มรายได้เป็นมากกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์นะครับ แม้ปัจจุบันโนเกียจะมีมูลค่าเพียงประมาณ 1 ใน 10 ของมูลค่าตลาดสูงสุดของพวกเขานะครับ โดยอยู่ที่ราวๆ 25,000 ล้านดอลลาร์ แต่มันเป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปีนะครับ ที่พวกเขามีสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นก็คือเสถียรภาพนั่นเองนะครับ คราวนี้มาพูดถึงหัวข้อหลักที่เราจะคุยกันใน EP นี้นะครับ ก็คือบทสัมภาษณ์ของ Rajeev Suri ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ใน CNBC นะครับ ก็ถือว่าเป็น 5 บทเรียนที่น่าสนใจนะครับ ที่เขาใช้มาตลอดระยะเวลา 25 ปีในอาชีพการทำงานของเขา ซึ่งรวมถึงตอนที่เขาทำโนเกียด้วยนะครับ เขาสามารถพลิกวิกฤตโนเกียกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง บทเรียนข้อแรกก็คือ ให้ตั้งคำถามให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ มันเป็นบทเรียนที่ราจีฟมองว่าเราไม่ควรที่จะกลัวคำถามนะครับ ตัวอย่างเวลาที่ราจีฟเริ่มงานใหม่ทุกที่นะครับ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือไปพบผู้บริหารระดับสูงของบริษัททีละคนทีละคนอย่างใจเย็นนะครับ เขาถามทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องวัฒนธรรมองค์กร เทคโนโลยีทิศทางการดำเนินงาน จนถึงสิ่งที่พวกเขาคิดว่าควรเปลี่ยนแปลงนะครับ นอกจากนี้ตัวของราจีฟยังทำแบบสำรวจง่ายๆนะครับ ด้วยคำถามเพียง 3 ข้อกับพนักงานทุกคน และเมื่อย้อนกลับไปในปี 2009 นะครับ ตอนที่เขาเป็น CEO ของ Nokia Siemens Networks สิ่งแรกที่เขาทำก็คือ ตัวเขาเองเนี่ยออกไปพบลูกค้า 100 รายใน 100 วันนะครับ เพียงเพื่อจะถามว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้ว และอะไรที่โนเกียต้องปรับปรุง บทเรียนข้อที่ 2 นะครับ เรื่องของความถ่อมตัว ราจีฟบอกว่านี่คือบุคลิกส่วนตัวของเขานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อผู้นำมีความถ่อมตัว มันก็จะส่งสัญญาณให้พนักงานรู้ว่าตัวเราเนี่ยยินดีจะรับฟังและเรียนรู้จากพวกเขานะครับ เขาได้เล่าถึงประสบการณ์ที่โนเกียในปี 2014 เมื่อเขาและผู้บริหาร 45 คน ร่วมกันสร้างค่านิยมองค์กรนะครับ จากนั้นจัด Culture Jam นะครับเป็นเวลา 2 วันเพื่อให้พนักงาน 100,000 คนได้มีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยทำให้พวกเขาพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นเอง บทเรียนข้อที่ 3 นะครับ Build a star team not a team of star บทเรียนที่3เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างทีมนะครับ ซึ่งราจีฟมีมุมมองที่น่าสนใจนะครับว่าผู้นำเนี่ยต้องทำให้แน่ใจนะครับว่าทีมของเขาเก่งกว่าตัวเขาเองในทุกๆด้านนะครับ เพราะนั่นคือวิธีการสร้างความยิ่งใหญ่ในองค์กร เขาเล่าประสบการณ์การฟื้นฟูโนเกียที่ในยุคนั้นเนี่ยกำไรแทบจะเป็นศูนย์นะครับ รายได้ลดลง 21%แต่ทีมงานที่เข้มแข็งและมีเป้าหมายร่วมกัน ทำให้พวกเขาสามารถทำกำไรได้มากกว่า 2,000 ล้านเหรียญในปีต่อๆมานะครับ และเมื่อตัวเขาเองมาทำงานที่ Inmarsat ราจีฟได้นำคนใหม่จากภายนอกเข้ามาประมาณ1ใน 3 ขณะเดียวกันก็รักษาทีมเดิมที่มีความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมอวกาศไว้นะครับ ซึ่งการประสานมุมมองจากภายนอกเข้ากับความรู้ลึกเรื่องอวกาศเนี่ย ทำให้ทีมนี้เนี่ยมันกลายเป็น Dream Team เลยก็ว่าได้นะครับ บทเรียนข้อที่ 4 นะครับ ความเร็วก่อนความสมบูรณ์แบบทีหลัง ซึ่งบทเรียนนี้เนี่ยให้ข้อคิดว่าความเร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปในองค์กรนะครับ ราจีพบว่าบริษัทเนี่ยมักจะมีสัญชาตญาณที่ดี แต่ผู้นำเนี่ยมักจะไม่ใช้สัญชาตญาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการรวมเอาการวิเคราะห์กับสัญชาตญาณทำให้ได้การตัดสินใจที่รวดเร็วและถูกต้องได้มากขึ้นนะครับ เขาได้ยกตัวอย่างนะครับว่าเมื่อมาเป็น CEO ของ Inmarsat สิ่งแรกที่ทีมทำคือ สร้างกลยุทธ์แบบ Future Back นะครับ คือมองไปว่าต้องการเทคโนโลยีอะไรในอีก 10 ปี แล้วย้อนกลับมาวางแผนว่าตอนนี้ต้องทำอะไรนะครับ ผลลัพธ์ก็คือการเปิดตัว Orchestra ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนนะครับ ในทางกลับกันมีการตัดสินใจเรื่องผลิตภัณฑ์อย่าง e l e l a นะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนไปสู่ยุคของ Industrial IoT ที่มันรออยู่นานหลายปีนะครับ เพราะทุกคนมองหา Business Case ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งราจีฟบอกตรงๆว่า มันไม่มีวันที่จะเจอมันนะครับ บางครั้งการถกเถียงมันก็ต้องหยุดนะครับ ต้องตัดสินใจและดำเนินการต่อไปทันที บทเรียนข้อสุดท้ายนะครับ ทดลองและล้มเหลวให้เร็วนะครับ เพื่อเรียนรู้ให้เร็ว สำหรับบทเรียนข้อสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการบอกพนักงานว่าองค์กรเนี่ยเต็มใจที่จะเสี่ยงนะครับ เต็มใจที่จะทำผิดพลาดและเรียนรู้จากความล้มเหลว การทดลองและการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนราจิฟในทุกๆตำแหน่งงานที่เขาทำมานะครับ เขาเล่าประสบการณ์ที่โนเกียเป็นเวลา 25 ปี โดยเปลี่ยนตำแหน่งงานถึง 10 ครั้ง ทำงานในด้านต่างๆ ตั้งแต่กลยุทธ์ เทคโนโลยีการตลาดลูกค้า การจัดการจนกลายมาเป็น CEO ได้ในท้ายที่สุดนะครับ นอกจากเปลี่ยนงานแล้วเนี่ยราจีฟยังย้ายที่อยู่อาศัยถึง 8 ประเทศนะครับ มีการเปลี่ยนตำแหน่งทั้งหัวหน้าเปลี่ยนบทบาท เปลี่ยนที่อยู่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันดูไม่จืดชืดนะครับ ปรัชญาของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งง่ายๆ ก็คือถ้าหยุดเรียนรู้แปลว่าเราอยู่ใน comfort zone นะครับ มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ซึ่งเขานำปรัชญานี้มาใช้ที่ Inmarsat ด้วยนะครับ ทำให้บริษัทเสี่ยงมากขึ้นและสร้างวัฒนธรรมการทดลอง เหตุผลที่เขาเลือกมาที่นี่เพราะมันทำสิ่งที่แตกต่างจากบริษัทเดิมของเขาโดยสิ้นเชิง บทสรุปนะครับ การเป็นผู้นำในมุมมองของ Rajiv Suri เนี่ยมันไม่ใช่แค่การสั่งการเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ การตั้งคำถาม การรับฟังด้วยความถ่อมตัว การสร้างทีมที่เข้มแข็ง การตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และการยอมรับความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนนะครับ ซึ่ง 5 บทเรียนนี้เนี่ยมาจากประสบการณ์จริงของผู้นำที่มองเห็นการเปลี่ยนแปลงขององค์กรขนาดใหญ่ ทั้งจากการฟื้นฟูบริษัทที่ตกต่ำอย่างโนเกีย ไปสู่การสร้างอนาคตใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่าง Inmarsat นะครับ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือ แม้จะเป็นผู้นำแล้วเนี่ย เขายังคงวางตัวเป็นผู้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมาอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับผม สำหรับ 5 บทเรียนจาก Rajiv Suri ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ